All troops deployed.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในเกม Mobile Legends นะ วันนี้เราก็อยู่กับตัวอลูคัสนะ ผมก็มากับเพื่อนนะ เราเล่นเป็นป่านะอลูคัสเกมนี้ ตอนนี้ก็อยู่ rank <coughs> Grandmaster นะครับกำลังขึ้น Epic ก็มาชมกันว่ามันจะเป็นยังไง เปิดไมค์เพื่อนละ
ตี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 ดิ ตัวนี้ยินดีนะฟาร์มง่ายเลยคิวช่วยเยอะ เฮ้ยหายว่ะแฟง ล่างศูนย์เลยนะ
เอ๊ะนั่นแหละดี <coughs>
เคลียร์เว็บนี้เคลียร์เว็บนี้
มาแล้วครับ ก็สำหรับ skill นะครับ skill หนึ่งก็จะเป็น skill กระโดดนะครับทำการโจมตีศัตรูสร้างความเสียหายประมาณ 200 บวกกับ damage ของเรานะ แล้วก็ skill 2จะเป็น skill หมุนนะโดนเพื่อนแย่ง บอส
เฮ้ยจริงๆ เพื่อนบอกกดป่าไม่ไหวเดี๋ยวป่าช่วย
กลางกลาง
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นบัฟอ่ะฆ่าไม่ไหวอ่ะแฟง
เฮ้ยเฮ้ยไปตรงนั้นทำไม
ถ้าเพื่อน ตาย
ตายจริงๆนี่แหละ พลาดแล้ว <laughs> พลาดอีกแล้ว ควบคุมเป้าหมายที่ใกล้ที่สุดก็ว่าอยู่ก็มันกลางเสียก็ดันไปเลยดันไปเลย
ดันนั่นแหละ ถ้ามันจะขนาดนั้น
ต้องขอไปนะเมื่อกี้เราโยนเกมไปหน่อยอ่ะ ก็มาตั้งใจเล่นกันเถอะ เราก็ฟาร์มเราก็ดันเลนอื่นไปก่อนนะเราจะเจอเกมแบบนี้ตลอดนะในเกม Mobile Legends งงว่าทำไมนะเขา
กลางห้าก็มาแล้ว
ติดการเล่นมิดวอลใช่กลางห้าก็มีมาแล้วนะครับ
โอ้โหบอกเลย สุดไปเลย
ก็โซนนะครับเกมเนี่ยโอ้โดนบัตรลัด
จริง
ไม่ผมโดนไปแล้วนี่หว่า
ฆ่าได้ ดีมากครับแต่
น่าจะถอยก็
ไปแฟง ยิ้มหมดยิ้มหมดกันเลย
ตีเลยตีเลยตีเลย
ตี
เอามันเอามัน
เอากดผิดตีเฉยเลย โอ้โหกดตีเล่นทำไมวะ ลืม ว่าตีมัน
พาไทยป่าหน่อยมาไปไทยป่า
ไปเลย ไปเลยไปได้อยู่แล้ว
มา
ต่อเลยต่อโอ้โห ทีมเราอ้าวเฮ้ย
โก้ก็
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้เอ้า
ไม่ทันอ่ะ ก็วิ่งตามนี้ก็วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม
เฮ้ย วิ่งอยู่
เดี๋ยวกลับก่อนนะวาร์ปก่อนนะ ก็เอาตัวไม่ก็รอดีกว่า รอก่อนรอก่อน
มันมา ผมหมดแล้วกลับ
เกมนี้น่าจะออกของตามปกตินะ
เออเดี๋ยวเพื่อนเราโดนกันนะ จะต้องลงล่างแล้วนะแฟน แค่มาฆ่าล่างมา
ไปเลยไปเลย จะไปช่วยกลางอ่ะไม่งั้นกลางเล่นไม่ได้
ไปก็มาฆ่าล่างก่อน
เลื่อนไปเลื่อนไป
กลางมันไม่ไฟแล้วทีมเขา ไม่ลำบากขนาดนั้น
เอ้ย อ่ะโดน sniper อีดิท <laughs> ซูมเก่งซูมเก่ง แล้ว late game เจอกัน
เฮ้ยไม่ป่าวะ
ไปอัน skill ถึงไหนนะ
ให้เดิน เอ้าแฟดอู้
ยังไม่ได้อธิบายใช่ไหม skill ก็คือ skill หนึ่งอ่ะจะเป็น skill กระโดดอย่างเงี้ยก็จะทำการ แน่ใจว่าลดกับศัตรูไหม skill 2ก็จะเป็น skill ปั่นแล้วก็พุ่งหาศัตรูนะครับ skill ulti ก็จะเป็น พุ่งไปหาศัตรูแล้วได้รับการดูดเลือดนะกี่เปอร์เซ็นต์ผมจำไม่ได้ก็ถอยก็ไปหมดไปหมด
ตายเลย ก็ได้ โอ้โหต้องไปแล้วไหนกัน
สักตัว
ไปตัว
โอเคไม่เป็นไร
โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้ไม่ไม่ไม่เอ้ยตัวนี้ด้วยนะโอ้โหสวยผักมา แฟงแฟง เดี๋ยวแฟงวิ่งมาแฟง วิ่งมานี่แฟงนี่ฆ่าได้ต่อได้ต่อ อ้าวมันผลักเข้าป่าละ โอ้โหไม่น่ารอดว่ะอ้าวรอดเหรอแฟง
รอดดิ
สวยแฟงสวยฆ่าต่อแฟง
โล
อะไรน่ะ
ตอนนี้เวลาเกิดนี่โหดมากเลยนะตัว sniper ตัวเมื่อกี้
ยิงแบบ บูบ้าบูบ้าครับ ล่วงครับบอกเลยล่วง
มันตีดอกคีดอกละ2,300โดนมา
บอม เขียน เดี๋ยวไปช่วยกลางแบบกลางน่าจะยับอยู่
เอ
ทำไมกลาง
อะ
แบบโหด
โดนเผาโดนเผาเออโดนเผาโดนเผา
เอามาดิ
เขาวิ่งตามเรามานะกอดลองหักนะ
ตายเหมือนเดิมนั่นน่ะเลย อ้าวจะฆ่าผมก็ยาก ผมมี skill ดีเอ้า
ตอนนี้ห้องเรานำนะเราเล่นได้นะ แต่เราป้อมมันไปก่อน
ตาย ตาย
ก็เล่นสบายนะบน อย่าไปยุ่งเลยทำไมเขาต้องออกกลางกันไม่เข้าใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้อมตรงนี้เฮ้ย เฮ้ย ตามเฉย
ไป
ตามเฉย เอาบวกกลางเพื่อนทำเฉย งงใจแครี่ฟาร์มป่ะ
เอ๊ะโดนปะเนี่ย
อะไรอะ
รอดปะเนี่ยต้องขอแลกสักตัว ไม่รอดไม่รอด
ที่ กูยืนบวกเขาอยู่กลางแครี่กูยืนฟาร์มอยู่ข้าง
โดนอันตีเต็มๆอ่ะเมื่อกี้ ไม่ <laughs> เป็นไรนะ
ชอบครับคือแครี่
ตัดไปตอนเกิดเลย
ผมไม่ บอกให้
เราก็เกิดกันแล้วนะครับ ขอเห็นเพื่อนบอกกัน
เฮ้ย
เอ้ระวังแล้วนั่นเพื่อนเข้าโก้ช่วยเพื่อนหน่อย
ยิงอยู่ skill อยู่บอกเลย skill อยู่
ไปหมดไปหมดไปหมด
เจ็บแล้วเนี่ย
ไปถึงทีมเราไปหมดแต่ทีมนั้นมีตัวนึงเฮ้ย
สวยเดี๋ยวแล้ว
อติว่าวอติว่าวแล้ว
ตีไปแล้วตีไปแล้วตีไปแล้วรอไปแล้วสวยสโลว์ได้ไหมปล่อยไม่ถึง ไป
ตายหมดตายหมด ทีมเราออกมาหมดทีมนั้นมาไม่ครบเราก็ชนะดิ ถามได้
ไม่เล่นตีเลย
เอานี้มาเอานี้เอาเตาอะไปการล่างก็ได้ไป
ไปล่าง ทันปะเนี่ยไม่ทันอะไร
ไม่เป็นไร
ทันไหมล่ะ
เต่าเกมนี้น่าจะเหมือนมังกรนะบัฟเต่าน่าจะดีกว่านะ
ใช่บัฟก่อนดีกว่า
บัฟเต่าคือจะได้เกาะเดี๋ยวไปเอาบนนะดันกลางไปเลย
ได้ก่อนได้ โอ้ my god เออใครเข้าไปนะ เข้าไปอ๋อเข้าไม่เฉยเลย เออเออเออนั่นแหละเออเออเออครับครับครับ เห็นจริงผมหรือเปล่า เพื่อนบล็อก
โหไม่ทันอ่ะ
บล็อกหน่อยเพื่อนบล็อกหน่อยเพื่อนบล็อกหน่อย ให้เพื่อนเป็นโล่ครับโทษที เอาผลักเพื่อนออกทำไมอ่ะโอ้ยมันผลักออกตายแล้วเนี่ย เพื่อนเป็น
แย่งบัฟ
ไอตัวเนี้ยเพื่อนมันจะบอกที่เขาอ่ะ
เนี่ยเล่นง่ายเนาะ ทีมเราดี
ถ้าทีมเราไม่ผลักออก
ไอทีมเราเล่นดีอยู่ว่าไม่ได้
ตาย
ดีกว่า
เข้าลึกไปเนี่ย ตาย ไปนะครับผมได้คิดแล้วผมก็วิ่งหนีครับ
ไม่ใช่ว่าชมเราแบบเลิงเราก็แบบเล่น
เกมแรกนะ
<laughs>
เอ้ย อ้าวอ้าวอ้าว
ไปไปไป รอดรอดรอด
อ้าว ช่วยล่ะ
ลาก่อน
บล็อกเอ้าเพื่อนบล็อกดิเอ้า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 
ไม่บอก
บล็อกจะตายเหรอเฮ้ย
ตายสองเรียบร้อย <laughs> อันตีแรงตาม damage นะบอกไว้ก่อน
วิ่งหามุมบล็อกตั้งนานเพื่อนแม่งวิ่งออก ชั่ว
มาดิ ไปแรงกว่ากันอะมาดิ อันนี้ไม่สู้แล้วถอยถอย
โอ้จังหวะเมื่อกี้แบบแค่รอดอยู่แล้วอ่ะแค่นัดเดียวอ่ะมันเดินหนีเฉยโอ้
<laughs> เฮ้ย
เก็บเวลาเก็บเวลาครับ
สู้ไม่สู้
แล้วแบบ
ไม่คือไม่สู้อะมัน
แบบเราดูดิ4-5แล้วครับ
เอา
ทีเราฆ่ากันอยู่สองคนเนี่ยนะ
ปั๊บต่อจะได้โล่เรื่อยๆนะ
อ้าวตายเพื่อน
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นี่หลัง โอ้ร้านไม่ทันตายดีกว่า
แรงปะ
เฮ้ยก็ได้
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ต่อย
เจียวอยู่บอก
พลิก
เลยครับตาเจียวอยู่บอกเลยครับตาเจียวอยู่ตายท้อง
โก้มันมีตายเกิดโก้มันมีตายเกิดโก้ ไม่ทัน
อะไร ไม่แน่นอน
<laughs> ตัดไปตอนเกิดเลยนะ ก็เกิดแล้วมาแนะนำไอเทมกันหน่อยครับไอเทมนี้ก็เป็นไอเทมป่านะเพิ่มการโจมตีนะแล้วก็ดูดเลือดถ้าใครคลิปได้ไอเทมนี้ก็จะเป็นดูดเลือดกายภาพนะมีโอกาสติดคีย์ด้วยไอเทมนี้เป็นไอเทมคีย์นะแล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้าตีเร็ว
เพื่อนมาเหมือนกัน
ไปช่วยไปช่วยน่าจะทันอยู่ปะ
แครี่เราสองตัวนี้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับบอกเลย ซ้ายมือเข้าระวังวิ่งอยู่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  นี่
ได้หมดได้หมดได้หมด
เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาหลอดอะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
รับ damage ได้หรอ
อ้าว
จะวิ่งไปเอาไม่เป็นไร
ไหน มันทำไมนะ
ไม่เอาขี้เกียจ
ตามมาทำไม
ตามมาฆ่าหลอดนะ ตอนนี้มันลด
แอปหลบ
เป็นน่าจะเป็น ลด damage นะแล้วก็เวลาตีก็จะตีแรงด้วย เนี่ยเวลาพุ่งเนี่ย จะมี damage จริงอยู่ สังเกตว่าสีขาวๆจะเป็น
เรื่องมัน
damage จริง
ไหน ว่า
คนเดียวได้ปะ
เอ้ยช่วยลูก
อันนี้โชคดีอ่ะคีออกรัวๆเลยผมเล่นไป2เกมนะคีไม่ออกสักเกมเลย <laughs> ไปก็ไป บวกเลย
เดี๋ยวช่วยอ้าวจะตายว่ะครับ
5 2
ตายว่ะ
4
ต้องมีดูเลือดก่อนเดี๋ยวค่อยนั่นไง
3มันมีอันเนี้ยคอยเอากัน ป้อมอ่ะไม่อยากรวม
มันไม่มีตัวไหนเป็นแท้งเลยเหรอวะทีมทอง
เอ๊ะโดนรถก่อถอยเลย
ทำไมฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
เพื่อนบวกเราฟาร์ม
บอกว่า
เพื่อนฟาร์มเราบวก มา จังหวะนี้ได้นะหลอดมาแล้วเนี่ยเห็นปะมันตีคีเมื่อกี้
เอ้า
เอ๊ะ
ช่วยทำมาไม่ตายทำไม
ก็ จะตายแล้วกลับก่อน <laughs> รู้จักเพิ่มเลือดมา
อ้าวแตกครับเพื่อนเรา แตกนะครับแตกนะครับ
จบไม่ได้ปะจบไม่ได้จบไม่ได้
อะไร
จบได้จริงเหรอมาแล้ว
โอ้ กดผิดด้วยนะ กดผิดแต่สวย
ไม่ได้ปะ
ไม่
ถอยปะเอาล่างเอาล่างล่างแตก แตกยังไม่ได้ตี ไม่ไหวอะตัวนี้มันลดก่อมันแรง ไปก่อนนี้ก่อนนะอย่ามาโทรเกม
200เอง200ในเบียดนะ มา
เอ๊ะใครโหวต
ก็ตัดไป
จะเผลอกดนะเนี่ย
กดมา
ฮาเลยนะ
โอ้เกือบกดไปแล้วเนี่ย
เอ๊ะป้อมแตกแล้วมา
จุดเทที่
สงครามหน้าป้อม
จบเลยจบเลย
เอ๊ะ
เออไม่รับไม่บอกให้ไม่บอกให้ไม่บอกจะไป
ก็ตายแล้วโทรเกมแล้วโทรเกมแล้ว
ไปอยู่เนี่ย ถอยออกมาเลยใช่ไหมไม่ได้
เกมอีกแล้ว ไม่ถ้าเราไม่แจกก็คือเกมมันจะไม่สนุกครับท่านผู้ชม
ตัวแฝงไปไหมจะเข้าบุกฝั่งทำไม่ครับเอ้ย
เนี่ย ตายหมด
โดนสตัน
หมด
อ้าวจะตี
เรียบร้อยตายต่อเนื่องตายอย่างต่อเนื่องโทรเกมกันรัวๆ น่าจะจบแล้วนะ โอ้ไม่จบอ่ะ จบอ่ะ ไปกันป้อมกันได้ไหมอ้าวตายคลิปตายคลิป
เกมอย่างเงี้ยถ้า carry เล่นเป็นอ่ะมันจะจบง่ายมาก
เนี่ย carry วิ่งไปตีป้อมก็จบแล้ว
อืม carry เราไม่ได้ขนาด
มันอยากเล่นต่อ
ไม่แบบหลายเกมละถ้าเราเจอ carry เราจบละ
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับก็ เป็นไงกันบ้างเกมนี้ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นตัวอะไรบ๊ายบาย บ๊ายบาย